ไม่โอเคเลยอะ
ค่อนข้างจุก
ไงตอนนี้เขาเลิกกันละ โอ้ยเอาจริงๆ อย่างที่ฉันบอกแหละว่า มันทำอะไรไม่ได้เว้ย มันต้องเลิกกันนี่แหละ
อืม
สุดท้ายแล้วอะ แล้วถ้าใช่สองคนนี้กลับมาคบกันได้รักกันได้จริงๆ ก็คือพ่อแม่ต้องคิดถึงความสุขของลูก ซึ่งจะเกิดขึ้นหรือเปล่านั้นก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
อืม
คือพัดแม่งก็ก็รู้ว่าแบบสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับไปอะแต่ว่าพยายามที่จะแบบพาร์ทความรู้สึกนั้นอะ พยายามที่จะ concentrate กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ปาน เพื่อที่ว่าแบบเออให้มีความสุขวันนี้รู้รู้อยู่แล้วว่าในอนาคตจะต้องกลับไป
อืม
แต่ปานแม่งเป็นคนแบบนั้นเป็นเป็นคนคิดกังวลตลอด
อืม
เวลามีสิ่งเร้ามีเรื่องของน้องชื่ออะไรนะน้องจูเนียร์กับแม่มานางก็จะคิดถึงแม่ตลอดไง
จูเนียร์ อืม
เออซึ่งซึ่งมันเป็นบุคลิกของตัวละครเราเข้าใจทั้งคู่เลยว่ามันว่าแบบคือต่างคนอะรู้ต่างคนต่างเครียดกันนั่นแหละ แต่ว่าแค่วิธีการแสดงออกไม่เหมือนกัน
ใช่ อีพี
อืม
นี้เขาเริ่มต้นมาเป็นความแบบ happy เนาะหนีหนีกันมาหนีจากปัญหามาเพื่อที่จะแบบมาอยู่กันแค่สองคน
เออ อืม
แล้วก็ได้เห็นฉากกุ๊กกิ๊กใดๆฮันนีมูนใดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือตลอดเวลาที่เขาเขามีความสุขกันอะมันเป็นความสุขที่ไม่สุด
ใช
มันมันเห็นได้ชัดเลยว่า
่
ทั้งคู่อะมันมันมันมีความกังวลครึ่งนึงแหละแต่อีกครึ่งนึงก็คือเหมือนแบบพยายามกดไว้ไม่ไม่ไม่เอาออกมาพูด
อืม อืม
ซึ่งตัวพัดเองก็แสดงออกโดยการที่แบบพยายามชวนปานไปทำนู่นทำนี่พยายามแบบบอกให้แบบไม่ต้องพูดถึงเรื่องบ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่แต่ตัวปานเองเขาก็จริงๆเขาก็พยายามแหละ แต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกว่าฝั่งแม่เขาไปฝั่งถูกกระทำเออ แล้วก็บวกกับเขามาเจอซีนจูเนียร์เยอะ
เออ
มาเจอซีนแม่จูเนียร์ก็เยอะอะไรเงี้ย มันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะทำให้เขาแบบคิดถึงแม่
อืม
แต่จริงๆเราชอบฉากที่ปานคุยกับแม่จูเนียร์นะ เรารู้สึกว่ามันมันดูเป็นการ
อืม
เอ่อ พูดกันสองมุมของมุมลูกกับมุมแม่
เออ
ซึ่งทำให้ปานเห็นว่า อ๋อ ตอนที่เราไม่อยู่แม่จะรู้สึกยังไงเออซึ่งแม่จูเนียร์ก็บอกว่า
อืม
เออ เราก็คงเป็นห่วงเขาว่าเขาทำอะไรกินข้าวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จะยังไงเออ
เราว่าเป็นจุดที่ทำให้ปราณ ตัดสินใจกลับบ้านใช่ใช่
จะกลับบ้านเออจริง
แล้วแล้วเราว่าตัว ตัวพัดเองที่พัดพูดว่า เออ ถ้ามึงอยากกลับจริงๆ ทำไมมึงไม่บอกกูอะไรอย่างเงี้ย เราว่าจริงๆพัดก็ค่อนข้างเป็นคนโอเพนนะเขาก็ไม่ได้บังคับว่าแบบจะต้องหนีมาอยู่ด้วยกัน
อืม
หรือว่าจะต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย คือถ้า ถ้าปานพูดว่าโอเคหรือ
อยากกลับเออ
หรืออยากกลับอะไรเงี้ย เขาก็พร้อมที่จะแบบ
ใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นอืม
เออ มันจริงๆมันเหมือนกันแหละ แต่แค่ว่าการแสดงออกมันมันต่างกัน
มันต่างกันอย่างที่เราบอก เออ
ใช่ แล้วก็สุดท้ายแล้ว เออ เข้าใจว่าทำไมมันถึงแบบเป็นแบบเนี้ย คือเข้าใจมากๆ ตอนเด็กๆอ่ะ เราอาจจะมองว่าความรักมันคือทุกอย่าง
ใช่
เออ ตอนเด็กๆอ่ะ
เพราะอืม
ความรักแม่งคือแบบหมายเลขหนึ่ง สิ่งเดียวที่จะยึดเราไว้แต่พอโตมานะทุกคน
ถูก ใช่
มันมีหลายอย่างมากที่ที่ไม่ใช่แค่ความรักอะ
ใช่ แค่ความรักอย่างเดียวอะ
เออ
แล้วยิ่งแบบคือเอาจริงๆนะอายุของทั้งสองคนในเรื่องอะก็ไม่ได้เยอะ
ใช่
ตอนที่เราอายุเท่ากับสองคนเนี้ย
อืม
เราก็ไม่ได้คิดขนาดนี้นะเอาจริงๆเพราะเพราะว่าเราไม่ได้เจอปัญหานี้เว้ยแกนึกออกไห่ม
อืมใช่ ใช ใช่
เราก็รู้อาจจะคิดแบบน้องแอปที่ว่าเฮ้ยก็ช่วงนั้นก็มีแฟนความรักก็คือก็เกือบจะทุกอย่างแหละเพราะว่าครอบครัวไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ไง
อืม อืม
ไม่ได้มาไม่ได้แล้วคือปัญหาเรื่องเนี้ยคือปัญหาที่ทั้งสองคนเจอมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่
นึกออกไหม
เป็นเพื่อนกันยังไม่ได้เลยอ่ะเออ
ถูก แล้วคือคือมันคือเราอะรู้สึกว่าทั้งสองคนอะเขารักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเว้ย
ใช่ใช่
มันแล้วมันก็เลยเหมือนถูกกดมาตลอด
อืม
พอมันโตขึ้นมาปุ๊บเหมือนทั้งสองคนโตมาท่ามกลางปัญหานี้
อืม
คือต่อให้บ้านครอบครัวอบอุ่นขนาดไหนพ่อแม่ดูแลเอาใจใส่ขนาดไหนไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินหรือเรื่องใดก็แล้วแต่แต่มีปัญหานี้มันเหมือนเป็นจุดดำในชีวิตอะเธอนึกออกไหมเหมือนเรามีผ้าสีขาวแล้วมีจุดดำอยู่จุดหนึ่งแล้วมันเห็นอยู่ตลอดทั้งกับชีวิตของทั้งสองคนอะ
อืม อืม อืม
มันเลยทำให้ทั้งสองคนนะเหมือนตระหนักอยู่ตลอดว่าเฮ้ยต่อให้กูจะยังไงอะสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีปัญหานี้อยู่
อืม
แล้ววนกลับมาเจอกันอีกแล้วพอวนกลับมาเจอกันปุ๊บก็ก็หนีความรู้สึกตัวเองไม่ได้แหละเพราะมันเป็นสิ่งที่เหมือนค้างคาใจมาโดยตลอดอะเออว่าแบบเฮ้ยเนี่ยปัญหาเนี้ยมัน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 จะปะทุแล้วเพราะว่าวัยฮอร์โมนแม่
อืม ใช่ อืม อืมอืม
ก็แบบก็ต้องรักกันแล้วนะตอนนี้พอโตขึ้นมาได้คบกันได้กลับมาเจอกันอีกอะก็คือเหมือนรักกันท่ามกลางปัญหามากๆถูก
โรมิโอและจูเลียตสุดๆอืม
นี่ก็แบบเฮ้ยแม่งยากอ่ะคู่เนี้ยจะยังไงวะต่อให้แบบคือปัญหาเรื่องเพื่อนแม่งเล็กไปเลยเว้ยอีวายอีเวยคือไปเลยอ่ะคือพอพอมาเจออะไรแบบเนี้ยแล้วแล้วยิ่งเข้าใจปานด้วยเพราะว่าแม่เขาคือน่าสงสารมาก
อืม อืม ใช่
ประเด็นประเด็นของแม่เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่ว่าเลิกกันแบบคบกันแล้วเลิกอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ปัญหานั้นไงมันเป็นปัญหาจุดใหญ่อย่างที่เราเคยพูดไปใน อี พี ที่แล้ว
ใช่
ซึ่งมัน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 ทำอะไรไม่ได้เราเลยเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลิกกันเออคือคือเข้าใจหมดเลยอะไม่ไม่ติดอะไรเลยอะเพราะถ้าเป็นเรานะเราก็จะเลือกทางนี้เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
นั่นแหละ อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวที่มันจะสามารถฉุดฉุดคนสองคนเอาไว้แล้วว่าในความสัมพันธ์มันมีปัจจัยหลาย
อืม
ๆ อย่างที่ทำให้เราต้องแครี่
อืม
อ่าครอบครัวเพื่อนหน้าที่การงานระยะทางคือใด
อืม อืม
ๆ คือเวลาคือหลาย ๆ อย่างมันมันต้องไปด้วยกัน
ใช่
เพราะแล้วถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันแบบเริ่มที่จะไม่ไปด้วยกันอ่ะ
อืม
มันก็จะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์แบบนี้แหละ
อืม
แต่ในอย่างคู่เนี้ยปัญหามันเป็นเรื่องของครอบครัว
อืม
ซึ่ง เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างใหญ่
ใหญ่มาก
แล้วก็เป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ถูก
เออ ถ้าเป็นเรื่องเพื่อนเราอาจจะไปบอกหรือเกลี้ยกล่อมหรือพูดให้เข้าใจได้
เออ อืม ใช่
หรือถ้าเป็นเรื่องของระยะทาง เราอาจจะ
หาตรงกลางเออ
ขยับมาอยู่ด้วยกันหรือขยับย้ายที่อยู่ให้ไปใกล้กันมากขึ้น
เออ
หรือถ้าเป็นเรื่องของเวลาเราอาจจะ
หาเวลาได
หาเวลาตรงกลางว่าอ่ะเรามาคุยกันเวลานี้ไหม
้เออ
เวลาที่เธอยังว่าง เวลาที่ฉันยังว่างอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นปัญหาเนี้ย
อืม
โห
เออมันมันไม่ได้ใช่มัน
ยากใช่
มันไม่ใช่ปัญหาของเขาสองคน
ใช่ มันไม่ใช่ปัญหาของเขา แล้วแล้วมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเพราะมันเป็นเรื่องแบบ
ใช่ ใช่ค่อนข้างที่จะใหญ่
โอกาสชีวิตใดๆ
อืม
ซึ่ง ซึ่งถามว่า landing อย่างนี้ก็ ก็เข้าใจได้
เข้าใจได้นะ
แล้วเศร้ามากเลยตอนที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านแล้วน้ำตาไหลอะ
ใช่ จริง คือเราก็น้ำตาคลอไปด้วยต่อให้เราพูดเลยว่าต่อให้ตอนนี้จะเป็นตอนจบนะสมมุติว่าจบแบบนี้นะเราก็เข้าใจนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาคือคือเรารู้สึกว่า ซีรีส์เรื่องนี้ให้ความรู้สึกของสำหรับเราคือครบรส
อืมอืม
สำหรับความสำหรับ Love Line แล้ว
อืมใช่ใช่
นึกออกไหมคือสองคนเนี้ยเห็นได้ชัดมากว่า ผ่านผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่ว่าจะแบบไม่ต่อสู้ไม่ทำอะไรเพื่อกันเลย
อืม
ไม่ไม่ต้องมาให้แบบเฮ้ยทำไมอีนี่ไม่ทำแบบนั้นทำไมพัดไม่ทำแบบนี้ทำไมปายไม่ทำแบบนี้วะคือไม่มีคำพูดนั้นเลยเว้ยเพราะว่าแบบทุกคนแม่งทำทุกอย่างแล้ว
เออ อืม อืม
นึกออกไหม
ใช่ใช่จริงถ้าถ้าจบแบบเนี้ยเราก็ไม่ติดเพราะเราเพราะเพราะเรารู้สึกว่าอย่างที่เราพูดไปใน
อืม ใช่ นี่ก็เป็นเหมือนกัน
อี พี ที่แล้วว่าจริงๆมันเลิกกันก่อนก็ได้ถ้าคือถ้าเป็นเราเราเลิกกันก่อนก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าวันนึงเรากลับมาเจอกันแล้วเรายังรู้สึกดีๆต่อกันเราค่อยกลับมาคบกันใหม่
อืม เออ
ให้เหมือนแบบให้เราไปคิดต่อเอง
ถูก
ดังนั้นการจบแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันจริงมันก็โอเคนะกับในในความสัมพันธ์ของของมันสองคนน่ะ
อืม ของทั้งคู่ใช่
เออ
กับช่วงวัยนี้
ใช่ใช่กับช่วงวัยนี้ที่ที่มันยังแบบมีเวลาไปทดลองเรียนรู้หรือใดๆ
อืม ใช่ ถูก
เพิ่มเติมในระหว่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้สองครอบครัวอาจจะดีกันก็ได้หรือว่าแบบ
ใช่อาจจะแบบ
หลังจากที่มันเดินเข้าบ้านบ้านไป
อืม
พ่อแม่อาจจะมาคุยหรือเปิดใจอะไรกันก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ หรือเขาอาจจะคุยกันแล้วก็ได้สองครอบครัวไม่รู้อันนี้สมมุตินะเอออันนี้เดาคือคือเราเราก็เลยคิดว่าถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะคือมันก็มันก็มีซีรีส์หลายๆเรื่องเหมือนกันที่จบแบบปลายเปิด
เอออันนี้ไม่รู้ อืม อืม
นึกออกไหม
เออให้ไปคิดเอง
คืออันเออคืออย่าง อี พี เนี้ยคือเป็น อี พี ที่ที่ตัดจบแบบปลายเปิดซึ่งเป็นปลายเปิดที่เรารู้สึกว่าครบ
อืม
ไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวละครเขาสู้สุดแล้ว
ใช่ใช่มันเต็มที่กันทั้งคู่แล้วอะอืม
เออ ใช่ถูก
ด้วยด้วยเขาเรียกว่าด้วยอุปสรรคต่างๆเราว่ามันค่อนข้างเต็มที่แล้วมันไม่มีฝ่ายไหนที่ที่ยอมแพ้อะ
อืม
มันมันมันสู้กันแต่มันสู้กันคนละเวไอ้พาร์ทมันก็มีความแบบ
สู้กันทั้งคู่ อืม
มีความ lead ในความสัมพันธ์แบบเลือกที่จะแบบชนเลือกที่จะแบบไปหนีไปด้วยกันเถอะนู่นนี่นั่นในส่วนของฝั่งปานอาจจะไม่ได้มีความแอคเอ่อเขาเรียกว่าชนเท่าพัดแต่ว่าตัวเองก็รักเขาไม่ต่างกันดูได้จากแบบสิ่งที่เขาแต่งเพลงให้อ่ะเออเรารู้สึกว่ามันมันรักกันมากๆแล้วมันก็มีวิธีการแสดงออกที่
อืม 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 เหมือนไม่เหมือนกันนะอืม
ไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายเราก็ เข้าใจได้กับการจบแบบเนี้ยในตอนเนี้ย
อืม แบบนี้ ใช่อืม
อืมค่อนข้างค่อนข้างชอบเลยแหละใน อี พีเนี้ย
เออใช่ใช่เราก็ชอบเหมือนกันเพราะเรารู้สึกว่าครบไม่ได้แบบขาดอะไรไปเลยแล้วก็เข้าใจทุกตัวละครเลย
อืม อืมแล้วก็เนี่ยมาปิดฉากที่คำพูดของลุงลุงอะไรนะ
อืม ลุงลุงตง
เออเออลุงตงที่ลุงตงพูดว่าเออ
เราก็ชอบฉากนี้
คนคนเดียวเปลี่ยนเปลี่ยนโลกไม่ได้หรอกแต่ลุงตงบอกว่าคนทั้งโลกก็เปลี่ยนเราไม่ได้เหมือนกัน
เออ
เออเราเรารู้สึกว่าคำพูดนี้มันสามารถตีไปในหลายๆ หลายๆปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง แอล จี บี ทีคิวอะไรอย่างเงี้ยที่มันค่อนข้างแบบเออ
เออ
โลกก็เปลี่ยนกูไม่ได้เหมือนกันในเมื่อกูเกิดมาเป็นแบบเนี้ย
เออ
จะให้กูแบบ เปลี่ยนอะไรเพื่อใครอะไรเงี้ยเออเราชอบเราชอบประโยคนี้มาก
อืม เราชอบประโยคนี้เหมือนกันเออ
รู้สึกว่ามันตีตีแผ่ได้หลายมุมเนาะ
คิดได้หลายมุม
คิดได้หลายเรื่องด้วยเอ่อเราว่าเป็นการเลือกเอาคำพูดมาปิด
ใช
อี พี ที่
ดีเนาะอืม
ดี ต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงก็ ก็ก็เราว่าก็ใช่สุดแล้วแต่แต่เรารู้สึกว่า
ก็ก็สุดแล้วแต่เออ
อี พี นี้ค่อนข้างแบบดี
ดีนะใช่เราก็ชอบอืม
ใช่ใช่แม้ว่ามันจะจบแบบนี้แต่เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในความสัมพันธ์จะเลิกกันไม่เลิกกันไม่รู้แต่นะตอนนี้มันมันแยกย้ายกันเข้าบ้านแล้วอะก็ให้มันไป
แบบนี้อืม เออใช่ เออ เออก็เป็นหน้าที่ของ
สู้กันเองใช่
อี พีต่อๆไป
ใช่ใช่
แต่ อีพี เนี้ยรู้สึกว่าดูแล้วอิ่ม
อืมอืมจริง
อืมชอบ อืม
อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อี พี หน้าจะเป็นยังไงก็อย่าเพิ่งสปอยกันเนาะดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ
เออ ใช่
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันจนจบก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ไปช่อง AppLY TV ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย